Hello McSanji ครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ คลิปพิเศษเกี่ยวอของ Tree of savior นะครับ ก็คือซันจิได้ มันเป็นโค้ด beta สอง ของ เซิร์ฟ Inter ซันจิได้โค้ด ไอ ดี มาจากของน้องปั้น ก็ต้องขอบคุณมาท่าที่นี่ด้วยฮะ ก็เลยได้โอกาสได้เล่นกัน ในแบบ Beta test ครั้งที่ สอง ในเซิร์ฟ Inter บน Steam แล้วก็ซันจิขออนุญาตทดสอบตัว Shadow Play โปรแกรมอัดอันใหม่ในตัวนะครับ เนื่องจากว่าซันจิอัพเป็น Windows สิบ แล้วพอใช้ Fraps มันจะมีปัญหา ตั้งแต่ Dead Space แล้วตอนนี้กำลังวุ่นวายมาก คลิปเลยออกมาช้ามาก ต้องขอโทษขอโทษเพื่อนๆด้วยนะฮะ ก็คืออันนี้ก็เลยจะมา ตอนนี้ตีอยู่ สอง เกมแล้ว ก็มีเนี่ย Tree of Savior Dota สอง แล้วก็ Dead Space นะฮะ ก็คือซับมันเยอะ ทำยาก โอเค เรื่อง Dead Space ทำลงแน่นอนนะฮะ เรารอดูกันได้เลย แต่จะช้านิดนึง ตอนตอนนี้เราก็มา test กับ Tree of Savior Server ก่อนแล้วกันว่าตัวเกมมีอะไรบ้างนะฮะ เข้าไปดูกัน เนี่ยครับ คือตอนนี้ แก้แผนเรียบร้อย เห็นก็ว่าตอนแรกตั้งแต่วันแรกที่มามันมี บั๊ก ตัวละครเข้ายากเด้งกันหลุดตอนนี้ก็แก้เรียบร้อยแล้วฮะ ก็ถือว่าดีมาก ซันจิเล่น เป็นตัวละครสายแท้งอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าหลักๆก่อนนะฮะ ว่าระบบของเกมนี้มีอะไรบ้างอ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยจะมีอาชีพหลักสี่อาชีพสองเพศเสมอเหมือนเดิมนะ ก็จะมี Swordman สาย Swordman ครับ จะมีค่าบอกว่าเนี่ยเป็น มีความสามารถคือเนี่ยเขาเรียกโจมตีในกายภาพที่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 แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ ใช้ ส่วนใหญ่เป็นระยะประชิด แล้วก็เป็นแนวหน้าในการต่อสู้ส่วนใหญ่ status ก็เป็น Attack ค่อนข้างสูง Defense ค่อนข้างสูงนะครับ Support ค่อนข้างต่ำ ความยากในการเล่นน้อย นะครับ Difficulty แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลือกทรงผมว่ากันไปนะฮะ สังเกตดีๆครับ ตัวละครจะหมุนได้ด้วย หมุนดูได้นะฮะ อ่ะ เราไปดูตัวละครหญิงก็จะเนี่ยก็อย่างนี้นะครับ ตัวละครหญิงตัวละครชาย Swordman ส่วนอันนี้เป็น Wizard นะครับ ก็จะ Attack จะต่ำกว่า สังเกตฮะ Attack จะเท่ากัน แต่ Defense จะต่ำกว่านะครับ Support เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ความยากของการเล่นก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผู้ชายนะครับ Wizard ผู้ชาย อันนี้เป็น Cleric Attack ต่ำกว่า แต่ Defense น่าจะ เท่ากันเลยนะครับ แต่ Attack ต่ำกว่า แต่ว่าทดแทนมาด้วยการ Support เป็นเหมือนพระอะฮะ มี skill หลักๆ job หลักๆ ก็จะเป็นพวกสาย เอ่อ เป็นเหมือนกับพระอะฮะ แต่เป็นพระบูได้ แต่แน่นอนว่ามันเกมนี้มันพระมันบูได้บ้างนะฮะ เน้นอึด อึดพอสมควรเลย สายนี้เอาอึดพอสมควรเลยเรา แต่ว่า Attack จะต่ำ เล่นค่อนข้างยากนะฮะ <laughs> เล่นคนเดียวลำบากแน่นอน หมอเล่นเป็นตี้มากกว่านะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายอันที่สี่นะครับ ก็คือ Archer ดูฮะ Archer Attack เยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยเนี่ย Attack เยอะที่สุดนะฮะ แต่ Defense ต่ำกว่า Defense Defense นี่ต่ำที่สุดเลย <laughs> ต่ำที่สุดในบรรดาทุกตัวละครเลยนะฮะ ทุกอาสายอาชีพเลย Support ก็ต่ำเท่ากับ Swordsman คือ คือเรามาเป็นเหมือนกับต้องพูดอะไรศัพท์ Dota เรียกว่าเป็น ดี พี เอส นะฮะ เป็นสาย Deal Damage ให้กับทีมนั่นเอง ความยากในการเล่นแหมนะ แต่เห็นเขาเล่นกันก็เก็บเร็วง่ายดีนะครับ แต่ว่าเพราะว่าเลือกเพราะว่าที่เขาว่าใช้คำว่าเล่นยากเพราะตัวเอาตัวรอดยากเพราะตัวละครเป็นตัวละครที่เลือดน้อยนะฮะ โดนบอสตีหลักๆนี่แบบบอสในดันแรกๆนี่ปางตายกันเลยเลยนะฮะ โอเค พอส่วนนี้เรียบร้อยเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกม อ่าซันจิอธิบายฟีเจอร์เท่าที่ซันจิเก็บมาได้ทั้งหมดก่อนนะฮะ อันนี้เป็นคลิปแรก ถ้าซันจิพบ trick อะไรอื่นๆ เดี๋ยวเราจะมา อัพกันต่อ แต่ส่วนนี้เราไปดูในส่วนตรงนี้ก่อน ออกก่อนอยู่ไหนวะ return อ่าเดี๋ยวขอเข้าตัวละครของซันจิก่อนนะฮะ อันนี้ตัวนี้คายาบ้าเหมือนเดิม <laughs> จากแล็กหนึ่งเลย เอ้ยจากแล็กสอง <laughs> โอเคเข้า start game อ๋อซันจิอยู่ในดันพอดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนละกัน เกมนี้ก็จะ โอเค ออกไปแล้ว อ่าซันจิขออนุญาตข้ามส่วนของอ่า tutorial tutorial เป็นการอธิบายเพื่อนจะเล่นได้ก่อนที่เข้ามาถึงตัวเมืองนะฮะ ก็จะเจอบอสประมาณสักสามตัวสี่ตัว ซึ่งก็ไม่ค่อยยากเป็นระบบเรียนรู้ อ่าจากที่ซันจิได้อ่าสำรวจเมืองนี้นะฮะ แล้วก็ระบบ status เบื้องต้นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนไล่ค่าทีละอันเลยนะฮะตรงนี้ อันแรกคือค่า character information คือเป็นการบอก stat นั่นแหละ stat นั่นแหละง่ายๆนะฮะ ก็จะมี strength strength ก็คือจะเพิ่มค่ามันจะเขียนเลยเนี่ยว่าเพิ่มค่า physical attack นะครับ แล้วก็เพิ่ม ki ด้วย และ maximum carry weight maximum carry weight ก็คือความสามารถในการแบกของได้มากขึ้น ก็จะไปโชว์อยู่ตรงนี้นะฮะ ขอแบกของได้มากขึ้น อ่าเดี๋ยวเราเปิดสองหน้านี้พร้อมกันเลย อันนี้นะครับ เวลาเกมนี้เวลาเราอัพ skill เนี่ย มันจะมีค่าอธิบายข้างล่างขึ้นเลยว่า มันจะโชว์ให้ดูเลยว่าอัพอันนี้เสร็จอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง เป็นสีเขียวขึ้นมาเลยนะ ก็ถือว่าเช็คได้ก่อนแล้วเราสามารถจะกดตกลงหรือยกเลิกได้ ก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ค่า con ค่า con เกมนี้อ่าน่าจะเป็น Vit แต่แหละ มันก็คือค่า vitality ของใน Ragnarok นะฮะ ก็คือเพิ่ม เอช พี Max เอช พี นะครับ risk อัตราการ regen เลือดด้วยลดการ โดนโจมตีของ Critical ด้วยนะครับ Critical Resistance ก็คือลด damage ของการโดนครินั่นเอง ไม่ใช่ลดอัตราการโดนครินะ เกมนี้มีค่า สอง ค่าก็คืออมี crit attack crit attack คือคริแรงแค่ไหน กับคริติดบ่อยแค่ไหนนะ crit rate กับ crit attack ไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือลดความแรงของ Critical แล้วก็เพิ่ม Maximum Carry Weight เหมือนกันนะฮะ โอเค ต่อไปเป็นค่าที่สาม Int แน่นอนมันตรงตัวง่ายๆว่ามันเขียนว่าเพิ่ม <laughs> Magic Attack นะครับ ซึ่งซันจิเป็นสายบู๊ก็เลยไม่จำเป็นต้องอัพนะฮะ ค่า Spirit ซันจิน่าคิดว่า เอส พี อาร์ น่าจะเป็น Spirit นะ ค่าจิตวิญญาณ คือมันเป็นมันบอกว่ามันก็คือเหมือนกับค่าวิแต่เป็นตรงข้ามกันก็คือไปบวก เอส พี เอส พี Recovery Block Penetration เนี่ยมันน่าจะเป็นค่าสถานะผิดปกตินะครับทำให้ติดน้อย หรือแบบประเภทมึนมืดหน้ามืดซันจิเล่นมาเจอบอสโดนมาหมดแล้วฮะมึนหลับมืดเนี่ยโดนและลงดันแรกๆเนี่ยโดนแล้วจะมี monster บางตัวใช้ skill นี้ได้ ก็ยิ่งมีค่านี้เยอะก็จะยิ่งเอ่อโดนอัตราการติดลดหรือติดหายเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็เพิ่ม Magic Defense ด้วยอ่าที่มันเขียนไว้ Dex เพิ่ม สาม อย่างนะ ก็คือเพิ่มเพิ่มความแม่นยำ เพิ่มเสียงดังจัง เพิ่มค่าหลบหลีก แล้วก็ crit rate crit rate คืออัตราการติ crit นะฮะ อ่าก็แน่นอนว่าตัวเกม อ่าสายพวกนักธนูก็จะต้องเน้นอัพ Dex กับ Strength นะครับ Dex กับ Strength นะเท่าที่ทราบมาส่วนซันจิเน้นเป็นอ่ากะจะเล่นเป็นสายแท้งก็เลยต้องเหมือนเดิมฮะแล้วก็เอา Con สลับ Strength ตอนนี้เริ่มมาอัพ สปิริตบ้างบางส่วน เพราะว่าเนี่ยมันบอกว่าเพิ่ม Magic Defense ด้วยเพิ่มบล็อกเพิ่มอัตราการสถานะผิดปกติด้วย แล้วที่สำคัญดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราสู้ไปเรื่อยๆเนี่ย เอส พี ก็ค่อนข้างสำคัญซันจิเลยกะจะแกว่ง สาม ค่านี้โดยที่เน้นไปที่ Con นะครับ ตามนี้ส่วนข้างล่างคำอธิบายก็คือเนี่ยมีเลือดเท่าไหร่ เอส พี เท่าไหร่ อัตราการรีนะครับ แล้วก็การโจมตี physical เท่าไหร่ Secondary Physical เท่าไหร่ อ่า Magic Attack เท่าไหร่ เอ โอ อี ก็คือ เอ โอ อี คืออ่าการโจมตีแบบเป็น Area นะฮะ เกมนี้ตัวละคร อ่าเดี๋ยวให้ดู ตีเนี่ย ตีอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะนี้มันจะนับเป็น Area นะครับ ซึ่งค่าเนี่ยขึ้นอยู่กับ อ่าเดี๋ยวเปิดอีกแป๊บนึง ขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราถือครับ อ่ะอันนี้จริงๆนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราถือ ถ้าอ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้ดาบสองมือซันจิถือไม่ได้ เพราะไม่ใช่สาย อ่าตัวละคร อ่ะจริงๆมันถือได้แต่ว่าซันจิเป็น เล่นต้องถือโล่ด้วยครับมันเป็นถือสองมือเนี่ยมันจะเขียนว่า เอ โอ อี Attack เอ โอ อี Attack เพิ่มขึ้นนะครับ อีกหน่อยหนึ่งก็คือตีกว้างขึ้นนั่นเอง นะฮะ ตีกว้างขึ้นนั่นเอง ส่วนต่อไป ความแม่นยำ เราก็เน้นแทงอะตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็โดนนะ <laughs> เลยไม่จำเป็นต้องอัปเดตเท่าไหร่ ค่าบล็อกอันนี้ก็คือค่าป้องกันสถานะผิดปกติ Critical Rate อันนี้อธิบายแล้ว Physical Defense คือความสถานะป้องกันกายกายภาพ ป้องกันทางเวท อันนี้คือ ป้องกันกับเวทการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะฮะ บอสส่วนใหญ่จะใช้นะครับ อันนี้นี่แค่หนึ่งเอง <laughs> Evasion การหลบหลีก บล็อก อ่า ต้องถือโล่ก่อนนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดต้องถือโล่ก่อนใช่ไหม ถึงจะขึ้นค่าบล็อก อ่า เราเราเราลองถอดออกให้ดูเลย อ่า ค่าบล็อกลดไหม อ้าว ค่าบล็อกหายไปเลย <laughs> ค่าบล็อกหายไปเลยนะเพื่อนๆ อ่า ใส่โล่ใหม่ อ่ะ เนี่ย ใส่มาแล้ว ค่าบล็อกโขแล้ว <laughs> สามสิบเก้า นะฮะ Critical Resistance อ่า ลดการโจมตีความแรงของคริ Stamina ยี่สิบห้า อันนี้ซันจิยังไม่เข้าใจว่า Stamina คืออะไร แต่ว่า อ่า ยังไงดีล่ะ คือถ้าเพื่อนๆ ควบคุมตัวละครเนี่ย กด อย่างเงี้ย คลิกแบบ ย้ำค้างตัวละครจะวิ่งเร็วขึ้น อ่า ซันจิเล่นเป็นวอลเอ่อ Swordman เนี่ยทำได้ แต่ว่าเพื่อนที่เล่น เอ่อ Archer เขาบอกว่ากดไม่ได้นะ แต่ว่าเนี่ยวิ่งในเมืองมันไม่ลดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดวิ่งอยู่ในเอ่อแบบข้างนอกอ่ะ ไอ้ค่า stamina ตรงเนี้ย มันลด แล้วถ้าเกิดมันลดลงจนเหลือศูนย์เนี่ย ตัวเราจะวิ่งช้าลง แต่ action อื่นซันจิก็ยังไม่เห็นนะครับว่า ใช้ skill อะไรก็ไม่ได้มีผลต่อ stamina เท่าไหร่ ซึ่งก็แปลก เดี๋ยวเราไว้ได้ข้อมูลเพิ่มเดี๋ยวมาอธิบายทีหลังนะ นี่ก็ move speed ก็คือความเร็วในการวิ่ง อ่าอันนี้ carry weight แน่นอนว่าแปลว่าก็คือ อ่าความสามารถในการแบกรับของได้มากเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ก็หมด achievement achievement ซันจิไม่แน่ใจว่าทำแล้วได้อะไรบ้าง ก็คล้ายๆกับคาคาฟ้าในเอ่อคาร่าในแล็กสองหรือเกมอื่นๆที่ทำแล้วจะได้ title อ๋อ ได้เป็น title ขึ้นมานะครับซันจิก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า title จะมีผลอะไรบ้าง ก็จะไปอ่านๆกันดูนะฮะว่าอะไรบ้าง ตี monster ตีฟรี monster เท่านี้ได้หมื่นหมื่นตัวก็จะได้มาซันจิฆ่าไปแล้ว เก้าร้อยสามสิบหก ตัว character อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับสไตล์นะครับ เนี่ย available title ด้วย hair style color ติ๊กไว้แล้วนะฮะ character greeting อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อ่าลองกดดูเลย ห้องแชทเหรอ ห้องแชทนะครับ น่าเป็นห้องแชท อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นร้านขายของหรือซื้อ อ๋อ โอเค ตั้งร้านนั่นเองนะฮะ <laughs> โอเค เรามาส่วนที่สอง Inventory Inventory ก็จะมีหน้าหน้าหน้าต่างบอกตัวละครนี้ก็จะละ Hair Style Costume หนึ่ง สอง นะครับ อันนี้สร้อยที่คอ Necklace อันนี้ที่กำไลแขน ใส่ได้สองข้างนะ ซันจิไม่รู้นึกว่าใส่ได้แค่ข้างเดียว อ่า มือหลัก มือรอง อันนี้ก็น่าจะอธิบาย อันนี้คือ costume ของอ่าอาชีพนะฮะ เพเทสตา เพเทสตานี่เอ่อซันจิเป็นสายที่สองแล้วนะครับ คลาสระดับที่สองแล้ว คือซันจิกาข้าม อันนี้คือ อันนี้เต็มแล้ว เลเวลสิบห้าแล้วนะครับ ก็เลยข้ามมาเป็นขั้นที่สองต่อ อ่า เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง Inventory ก็จะมี Equipment มี Item แล้วก็มี gem เดี๋ยวอธิบายยกย่ออันต่อไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็จะมีเงิน มี coin coin นี่จะเป็นตัง cash <laughs> น่าจะนะ ถ้าเดาไม่ผิด อันนี้ความสามารถในการแบกรับน้ำหนัก ต่อไปเป็น skill อย่างที่บอกคือซันจิเลือกเริ่มมาเพื่อจะเป็นอันนี้ก่อนนะ Swordman พอเลเวลสิบห้าปั๊บ ไอเลเวลคลาสตรงเนี้ยจะมีเป็นหลอดสองฝั่ง อ่ะ หลอด character นะ อันนี้ซันจิเลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับ แล้วก็หลอดฝั่งนี้เป็นเหมือน job นั่นเอง ครบ สิบห้า ปั๊บ ก็จะให้เลื่อนคลาส ไม่ต้องไปไม่ต้องไปคุยที่ไหน มันจะมีเป็น มันจะเป็นช่องขึ้นมาตรงนี้ให้เรากดปั๊บให้เราเลือกเลยว่า อ่ะ คลาสต่อไปจะเปลี่ยนเป็นอันไหนนะครับ เปลี่ยนเป็นอันไหนปั๊บ เสร็จแล้วก็เราให้เราเลือกเลยซันจิเล็งไว้แล้วนะฮะ ส่วนข้อมูลอยากให้เพื่อนๆไปดูในเว็บไซต์มากกว่าว่า อ่า ระดับไหนเลือกตรงไหนตรงไหนแล้วจะได้อะไรนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น skill ที่เลือกมา แล้วอันนี้ attribute attribute จะอธิบายว่า เป็นความสามารถติดตัวนะฮะ ที่ไป buff ส่งเสริมให้กับตัวละครบ้าง ส่งเสริม skill ที่ใช้บ้างอย่างเช่นอันนี้เนี่ยซันจิไปซื้อมาเดี๋ยวก่อน อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วซันจิอธิบาย คือในเมืองจะมี เอ็น พี ซี ที่เป็นอาจารย์ master สอนของแต่ละสายอาชีพ ของซันจิที่เกี่ยวข้องจะมี Swordman กับอ่ากับอันนี้นะครับ อันเนี้ยเพอ่าเพเซสตานะฮะ master เราก็ไปเรียนกับเขา เรียนเนี่ยมันไม่ใช่อ่ามันเป็นการเรียน attribution นะฮะ ก็คือเป็น skill เสริม เป็น skill เสริมเนี่ย อันนี้เป็นเราไม่ต้องเรียนกับอาจารย์ คือมันเป็น skill ที่ที่เราอัพได้เลย แต่ว่า skill attribute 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 เนี่ย คือมันต้องไปเรียนกับอาจารย์ ซึ่งใช้ตังค์ เรียนได้เลยฮะ ตราบใดที่มีตังค์กดเรียนได้เลย ซึ่งเกมนี้ตังค์ค่อนข้างหายากในช่วงแรกๆนิดนึง ก็จะบอกเนี่ยฮะว่า อ๋อซันจิอัพ skill นี่ Ambo Bow เนี่ย มันจะมี skill Ambo Bow ทั้งหมด สาม อันให้ buff ช่วย คือข้อมูลตรงนี้เพื่อนต้องไปศึกษากันค่อนข้างละเอียดนะครับเพราะเกมนี้มันเยอะ ซึ่งต้องไปศึกษาว่า skill เนี้ย buff อะไรได้บ้างซันจิอัพมา buff เพื่อให้อ่า knockback นะ อ่าอันนี้อ่า เพิ่มความแรง นะครับ แล้วก็อัพได้อีก แล้วที่สำคัญมันตลกอย่างหนึ่งคือ เวลาเรียนกับอาจารย์แกเนี่ย มีเวลาในการเรียนนะครับ อันนี้คือ individually คือมีตังปั๊บ มีตังปั๊บ มี skill ปั๊บ เรียนได้เลย ปั๊บ ติดเลยนะฮะ ส่วนอันอันอันบางอันที่เขียนว่ายี่สิบ นาทีคือกดปั๊บเนี่ย เราต้องรอ ยี่สิบ นาทีเพื่อจะเรียนเสร็จ แล้วต้องเรียนเสร็จก่อนที่จะเรียน skill ต่อไปได้ แปลก แปลกว่า อ่ะเนี่ยเดี๋ยวซันจิเรียนอันนี้เลย เพราะมันต้องใช้พอดีตั้งการ์ด skill ตั้งการ์ดครับ เรียนเลยเนี่ย เรียนให้ดูเลย เรียนครับ ปั๊บกำลัง learning เนี่ย มันจะขึ้นมาเขียนว่า หนึ่ง นาทีรอนะ อันนี้ซันจิมันเขียนว่ากด C กดปุ่ม C ในคีย์บอร์ดเป็นตั้งการ์ดขึ้นมา แล้วเนี่ย มันจะมี skill เสริมของมันอีกว่าถ้าเราตั้งการ์ดแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มอ่า defense อีก สิบเปอร์เซ็นต์อ่า อันนี้เดี๋ยวซันจิจะเรียนนี่ก่อน ครบ หนึ่ง นาที เดี๋ยวค่อยว่ากัน คือตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ระวัง learning นะฮะ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องอื่นก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน ส่วน Adventure Journal ก็เกี่ยวกับเหมือนกับอะไร การผจญภัยของเราว่าเราทำอะไรไปบ้าง นะฮะ แล้วก็ quest อันนี้สำคัญ อันนี้เป็นตัวบนนำทางเราเลยนะฮะว่า quest อะไรยังไงบ้าง แล้วก็นี่ นี่อันนี้ของซันจิติด quest อันนี้อยู่ลงไปชั้น สามของดันนะฮะ แล้วก็ ปาร์ตี้แน่นอนพื้นฐาน อันนี้ซันจิมีปาร์ตี้อยู่ตั้งไว้แล้วก็ออกตี้ไปแล้วนะ ตี้ล่มไปแล้ว แล้วก็มี friend รู้สึก friend ยังติด bug bug อยู่นิดหน่อย add friend กันไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวไว้เซิร์ฟเต็มจริงๆมาแล้วค่อยว่ากัน เดี๋ยวส่วนในเมืองหลักๆที่ทราบก็คือ อย่างแรกครับ เอา warp ผมวิ่งก่อน คือตรงตรงจัตุรัสเมืองกด M ก่อน อ่ะเนี่ยจัตุรัสเมืองตรงกลาง อ่ะเดี๋ยวเอออย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่าชี้ตรงนี้เลยนะในเมาส์เนี่ย อันเนี้ยไอ้ตรงกลางเนี่ยมันคือ เป็นเหมือนจุด warp อะครับ ไม่ต้องใช้คาฟ้า warp แล้ว อันนี้คือคุยกับ รูปปั้น อันนี้นะครับ แล้วเราจะเลือก เลือกจุดที่ warp ได้ โดยที่เราต้องไปปลดล็อกจุด warp ในใน map ก่อน อ่ะเดี๋ยวซันจิเปิดให้ดูเลยก็ได้นะ warp อ่ะมันต้องกดสองครั้ง มันยังมีปัญหา bug เนี่ยฮะ นี่คือจุดที่เราอยู่นะครับ นี่ไปเลือกจุดได้เสียตังค์นิดหน่อย นะครับเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามโดยที่ อ่าเดี๋ยวเลือกตัวอย่างให้ดูนะครับ โดยที่พอเรา warp ไปเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญอย่างเช่นอ่า เนี่ยถ้าเราเจอรูปปั้นประเภทอย่างนี้ครับ ก็คือเป็นจุด warp นั่นเอง คือเราสามารถ save กดสำรวจหนึ่งครั้ง เพื่อ save จุด warp แล้วเราสามารถที่จะอ้อกลับมาเป็น checkpoint กลับมาวะกลับมา warp กลับมาที่ตรงนี้ได้นะฮะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรา warp กลับก่อน กลับไปที่เมืองนะฮะโอเค ในเมือง หลักๆ เดี๋ยวจะอธิบายต่อจากตรงนี้นะฮะ ก็คือจะมีตัวละครขายของอะไรกันว่ากันไป เดี๋ยวซันจิจะชี้ให้ดูว่าเราทำอะไรบ้าง ขายอะไรบ้าง ไอเทมจำเป็นมีอะไรบ้างนะฮะ อ่ะโอเคกลับมาแล้ว วิ่ง เปิด map กด M นะฮะ map ใหญ่ อืม อันนี้ส่วนใหญ่เป็นอาจารย์ นะครับ เนี่ย Wizard Master เพ เพเทสตาเพเทสตา Master นะครับ อ่า นี่ไคแมนเซอร์นะครับ แล้วก็จะมีเป็นนี่ Swordman Shooter Master นะครับ คลีวัส นี่ Archer Oracle อะไรอย่างนี้นะฮะ Ranger ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น ขั้นที่สองอะฮะของสายแต่ละสาย นี่เอ่ออันนี้อันนี้ยังไม่แน่ใจวิงคืออะไร อ่าอันนี้ก็จะเป็น Blacksmith ไว้ซ่อมของนะครับ อันนี้ก็จะเป็น item merchant ซึ่งเกมนี้ item merchant ราคา ไม่ใช่น้อยๆเลย Equipment นี่ขายทั้งอาวุธและเครื่องป้องกันนะครับ เตะตาลุงคนนี้ ขายทั้งอาวุธและเครื่องป้องกันเลย อ่าคุยนะจะมี weapon กับ armor นะครับ อ่ะ เนี่ยก็จะมีเลเวลบอกราคา แล้วก็เราเวลาจะขายของเรากดขายได้เลยตรงนี้นะฮะเนี่ยกดคลิกขวาตรงนี้ปั๊บจะขึ้นติ๊กถูกมันจะไปอยู่โผล่ตรงนี้ confirm เพื่อขาย reset เพื่อยกออก มันจะขายสูงโซนนี้ละนี่คือ buyback อันนี้คือรายชื่อที่ซันจิขายไปแล้ว buyback ได้นะครับ อันนี้เหมือนเดิม ก็ไม่ยากอะไรไม่ซับซ้อนอะไร แล้วก็อันนี้คือเครื่องประดับ ด้านนี้ขายเครื่องประดับ อันนี้ด้านนู้นที่เป็นรูปติ๊กนี่มันจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะฮะ น่าจะเป็นสำหรับสายขี่สัตว์หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นขายของ blacksmith คือซ่อมนะครับ ก็จะมี repair receive socket manage socket manage ก็คือ อตีสล็อต ซึ่ง เพื่อนๆสังเกตที่ไอเทม สังเกตตรงข้างใต้เหนือแถบเขียนว่า potential นะครับว่าเขียนว่า max maximum socket สอง ก็คือเราสามารถจะเจาะรูได้สองรู นะครับ ซึ่งบางอันได้แค่รูเดียว บางอันเจาะไม่ได้เลยก็มี นะฮะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไว้เจาะ เจาะเพื่ออะไร เจาะเพื่อ ใส่ gem ครับ gem จะเขียนบอกเลยเนี่ยว่า gem นี้นะครับ red gem ใส่กับอาวุธมีผลอะไรบ้าง ใส่กับโล่ secondary weapon มีผลอะไรบ้าง ใส่กับ armor มีผลอะไรบ้างเนี่ยเกินง่ายๆครับดูง่าย ที่เห็นเป็น อี เอ็กซ์ พี น่าจะเป็นใส่เสร็จแล้วแล้วก็เก็บเลเวลไปเรื่อยจะมีผล ผลบวกมากขึ้นไปเรื่อยๆ มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งซันจิยังไม่ใส่งกนะฮะ ซึ่งมันแพง อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูเลยก็ได้เนี่ย ใส่อาวุธ อ่ะ มันต้องถอดออกก่อนนี่หว่า โอเคเนี่ย ใส่อาวุธนะครับ ค่า potential ถ้าใส่ซ็อกเก็ตเสียเท่าไหร่ ใส่ gem เสียเท่าไหร่ add socket add gem นะครับ <laughs> แพง แพง <laughs> คือตอนนี้งกอยู่ฮะ ขอได้อาวุธดีๆ ขอได้อาวุธดีๆจริงๆก่อนแล้วค่อยไปบวก อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้ตามสะดวก ก็อ่ะไหนมาดูกันก่อนว่าเราเรียน skill ถึงไหนแล้ว เรียนแล้วเนี่ยฮะ ได้แล้ว ตั้งการ์ด กด C ดิ ไหนดูดิ น่ะ อ๋อ กดค้าง กดค้างนะครับ อืม อ๋อ กดค้างนะ ดีครับ ดี ต้องกดค้างนะ กด อ๋อ ถ้ากดค้างแล้วไม่สามารถใช้ skill ได้เลยนะครับ กดตีก็ไม่ได้ อืม โอเค แล้วเราถึงจะไปเรียน skill ต่อไปได้นะ โอเค <laughs> โอเค อันนี้น่าจะไว้ใช้ช่วยในการสู้กับบอสได้ดีขึ้นนะครับ อืม อันนี้ถือว่าซันจิไม่อ่านในข้อมูลมานี่ไม่ไม่ได้บอกอะไรเลย อ๋อ มันได้แค่เลเวลเดียวเนาะ เรียนแล้วเรียบร้อย อ่านเราไปเอาอันไหนต่อดี เพิ่มโอกาสบล็อก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อติดโล่ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ซันจิคิดว่าเอาอันนี้ก่อนละกัน เรียน แปด นาที <laughs> โอเค กำลังเรียนอยู่นะครับ เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตั้งการ์ด อืม โอเค ก็จบเท่านี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวคลิปจะยืดยาว เดี๋ยวซันจิได้เทคนิคอะไรเพิ่มมา เดี๋ยวเราจะไปอัพกันต่อ อันนี้ถือเป็นการทดลอง เอ่อ โปรแกรมอัด อัด เอ่อ ของ Shadow Play ด้วยละกันนะฮะ โอเค ไว้พบกันใหม่ part ต่อไปนะครับผม แล้ว แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ